สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถกระบะที่เรียกว่าออกง่ายๆ ยอดจัดแบบล้นๆกันเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล Hi-lander นะครับ ก็คือเป็นตัวกระบะแคปนะครับ แล้วก็ยกสูงนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยราคานะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ หรือว่าลูกค้าท่านไหนครับที่ทำเป็นอาชีพค้าขายนะครับ คันนี้บอกเลยว่ายอดจัดคือเหลือๆล้นๆนะครับ ไม่มีเครดิต ไม่มีเคยผ่อนอะไรเลย ไม่มี statement อะไรเงี้ยทำเป็นอาชีพค้าขายขอมีหน้าร้านนะครับ ไปตรวจสอบได้นะครับ แบบว่าไปตรวจได้เนี่ยแค่นี้สามารถออกได้เลยแบบฟรีดาวน์เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ใครที่แบบว่าค้าขายสนใจก็จัดได้เลยหรืออาชีพอื่นๆเนี่ยก็คือออกได้หมดเลยนะครับ คันนี้ยอดจัดค่อนข้างล้นเลย ใครสนใจก็แคปไว้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาที่ ไลน์ แอดของเราหรือว่าโทรเบอร์โน้ตได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพามาดูสภาพเจ้าคันนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ครับก็อย่างที่เห็นเลยสีนะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับ นี่เป็นตัวแบบว่าหน้าสวยๆแบบนี้เลยไฟ daytime มีมาเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกก็มีนะครับโอ้โหคือด้านหน้าของมาแบบสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบเก้า ด้วยคือรถแบบว่าใหม่มากๆนะครับ ใครที่หากระบะแคปและเป็นตัวสูงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน พวกล้อแม็กอะไรต่างๆนะครับ ก็มาเป็นแบบเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ใครชอบรถเดิมๆหน่อยนะครับ เอาไปไว้วิ่งทำงานทำมาหากินกันนะครับ Isuzu เนี่ยเขาก็เด่นอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการขับขี่การใช้งานอะไรเงี้ยถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รถแบบอึดขับดีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัวกระบะแคปนะครับ แล้วก็เป็น smart cab แล้วนะครับ นี่ cab ก็คือสามารถเปิดได้นะครับ นี่โหลองดูภายในกันได้เลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าคันนี้มาแบบว่ารถมือเดียวนะครับ นี่สภาพคือแบบว่าก็ใกล้ๆป้ายแดงได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ปี สิบเก้า นะครับ ก็ลดปีกันลงมานิดนึงนะครับ แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน เท่านั้น แล้วก็จัดได้แบบยอดล้นๆแบบฟรีดาวน์นะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยสวยๆ ใหม่ๆนะครับอ่ะพาดูด้านหลังหน่อยเผื่อใครใช้ขนของนะครับ นี่นะครับ สีอะไรต่างๆ ด้านหลังตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีปกตินะครับ นี่อาจจะมีร่องรอยกันนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับรถมือสองแต่ว่าราคาที่ได้ไปผมบอกเลยคุ้มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออกแบบไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับอ่านี่ในส่วนของด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะครับ พวกฝาพับอะไรต่างๆ ก็ใช้งานล็อกดีปกติใช้ได้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมมาถึงภายในกันนะครับ นี่เราก็สตาร์ทรถรอไว้เรียบร้อยอ่ะให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะครับคันนี้อ่าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสอง ร้อยยี่สิบหก นะครับก็ไม่ประมาณนี้นะครับกับรถกระบะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่กับที่ผมบอกไปความออกง่ายต่างๆ ตรงนี้ผมว่ามันก็คุ้มค่าแล้วนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งเอาด้านหน้าก่อนนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับนี่สวยๆโอ้โหคือแบบ มือจับมือเปิดอะไรต่างๆ ลิ้นชงลิ้นชักคือแบบโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงกลางครับก็เป็นวิทยุธรรมดานะครับสำหรับตัว L นะครับ หนึ่งจุดเก้า L ตัวนี้นะครับก็วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับนี่แล้วก็เป็นอ่าแอร์นะครับเป็นแบบปรับมือนะครับทั่วไปอย่างนี้แล้วก็ระบบเกียร์อ่าตัวนี้จะเป็นแบบหก speed นะครับหกเกียร์นะครับแล้วเวลาอ่าเข้าเกียร์ถอยแล้วก็เหยียบคลัตช์สุดนะครับแล้วก็ดันไปนี่นะครับซ้ายก็ขึ้นอย่างนี้นะครับนี่สำหรับเกียร์ถอยนะครับใครที่แบบว่ายังไม่เคยขับแบบหกเกียร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเราย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า L นะครับ Hi-lander ครับก็คือเป็นกระบะแคปตัวสูงนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับ ลูกค้าอาชีพค้าขายนะครับและอยากได้รถแบบว่าฟรีดาวน์นะครับนี่ขอแค่มีหน้าร้านนะครับไปตรวจสอบได้นะครับไม่ต้องมีเดิน statement ไม่ต้องมีเดินบัญชีนะครับไม่ต้องมีเครดิตเคยผ่อนอะไรเลยนะครับก็สามารถมาจัดรถกระบะคันนี้แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็แคปคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเรานะครับได้ที่ ไลน์แอดที่ขึ้นด้านล่างหรือว่าโทรมาหาโน้ตได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับโทรมาบอกว่าเนี่ยดูมาอยากได้กระบะฟรีดาวน์นะครับแล้วบอกเป็นค้าขายเป็นอะไรอย่างนี้บอกโน้ตได้เลยอยากปรึกษาเคสอะไรพวกนี้ก็โทรมาพูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ